ขอบคุณพี่ๆทหารด้วยที่อุดหนุนรั้วของชาติผ่านทุกกรณีนี่ครับถ้าออกกับผมนะ ลูกค้าไปจัดที่อื่นถามที่อื่นไม่ผ่านไม่ได้ไม่อนุมัติ มาหาผม รอรับรถแล้วนะครับก็เป็นทหารนะครับรั้วของชาติไม่ต้องกลัวใครที่เป็นทหารเป็นรั้วของชาติมาหาผมได้เลยฝากบอกพี่ๆทหารด้วยใครดูแล้วที่เป็นทหารแชร์เข้ากรมแชร์เข้ากองไป ผ่านได้ทุกกรณีที่อื่นไม่รับจัดพี่เสือรับจัดไปแชร์ไปแชร์ให้ไปกระหน่ำไปกับตัวนี้นะครับ โตโยต้าแคมรี่ขออย่างเดียวอย่าติดแบ็คลิสต์ ออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้ขออย่างเดียวอย่าติดแบ็คลิสต์นะคันนี้ส่งฟรีดอนเมืองไป ดอนเมืองก็แค่ปากซอย มันไม่ใช่ปัญหานี่ นะมันไม่ใช่ปัญหา นะมันไม่ใช่ปัญหานี่ครับออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขาย รถสวยบอกต่อพี่ใครอยากได้นะทักแชทมาได้เลย นะครับก็โปรโมชั่นนะครับฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการออกรถศูนย์บาทตังไม่ต้อง รับประกันไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำรถยนต์สูญหายโอนเล่มไม่ได้ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนส่งฟรีทั่วประเทศไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศไทยซื้อสดไม่เก็บแวตนะครับถ้าใครสนใจแบบนี้ส่งรถสวยๆคุณภาพเกรด เอ ถ้าอยากดูไลฟ์สดไปติดตามได้ที่บ้านฟ้าจะชื่อว่า TigerUsedCars คนติดตามอยู่ สามแสนห้าหมื่น ถ้าบ้านต่อต่อใช้ชื่อว่าเรื่องรถไว้ใจพี่เสือคนติดตามอยู่ แปดหมื่น คนกดใจมา เจ็ดแสน สะดวกช่องทางไหนกดติดตามช่องทางนั้นถ้าอยากเทิร์นรถขายรถปักหมุดมานะครับเรื่องรถไว้ใจพี่เสือรับเงินสดทันทีนะครับก็ ไม่มีอะไรพูดมากได้โปรโมชั่นจริงส่งจริงถึงจริงนะครับอย่าเพิ่งออกรถยนต์มือสองกับขายถ้ายังไม่ดูผมพี่เสือ TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ